ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาชวนทำความสะอาดไส้หมู แล้วก็กระเพาะหมูนะคะ ที่กบได้มาจากร้านจีนนะคะ อันนี้คือกระเพาะหมูนะคะ ส่วนอันนี้คือไส้หมูนะคะ มาค่ะ มาเริ่มล้างกันเลย มาค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้คือกระเพาะหมูนะคะเพื่อนๆ เพิ่งออกมาจากช่องแข็ง ส่วนอันนี้คือไส้นะคะ ไส้ใหญ่เนาะ กบก็จะมาชวนล้างนะคะเพื่อนๆ พอดีเพิ่งเอาออกมาจากช่องแข็งนะคะ ก็จะยังความเย็นนิดหน่อย ยังไม่เป็นไร เปิดน้ำใส่ก็จะทำความสะอาดง่ายขึ้นเนาะ เดี๋ยวเปิดน้ำอุ่นใส่เขาก็โอเคแล้วค่ะ มาค่ะ ไส้หมูกบก็จะใช้กรรไกรนะคะ โอเคค่ะ เราตัดไส้เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างในก็จะมีไขมันเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เทน้ำออก แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะเพื่อนๆ ใส่เยอะๆเลย เพราะว่าไส้มันมีกลิ่นเนาะ ไส้กับกระเพาะหมู ขยำเลยค่ะทีนี้ ขยำขยำเลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เทออก เปิดน้ำใส่นะคะเพื่อนๆ แล้วใส่เกลือไปอีกนะคะ กบจะล้างเกลือ 2-3 รอบเลยนะคะเพื่อนๆ เทเกลือแล้วขยำแบบนี้เหมือนเดิม กบจะทำแบบนี้ประมาณ3รอบนะคะ 3รอบนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆ แล้วกบล้าง3น้ำแล้วนะคะ แล้วกบก็จะเอา เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ไขมันที่อยู่ในไส้เนี่ย การทำความสะอาดพวกนี้มันต้องใช้เวลาเนาะ ให้เวลากับเขาเพราะว่าไส้หรือว่าพวกกระเพาะหมูเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีกลิ่นนะคะเพื่อนๆ เราก็จะต้องทำความสะอาดแบบสะอาดจริงๆ เรากบก็จะเนี่ยค่ะเพื่อนๆ ลอกไขมันที่อยู่ในกระเพาะออกให้หมดเลยนะคะ ลอกทิ้งนะคะเพื่อนๆ แล้วกบก็จะไปลอกก่อนนะคะเพื่อนๆ ไปทำการลอกแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ออกก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ กบก็ได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ โอเคเราก็จะใช้น้ำส้มสายชูล้าง ใส่ลงไปเลย แล้วก็ คั้น น้ำส้มสายชู คั้นไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็จะดับกลิ่นคาวได้ดีเลยเนาะ การทำมันใช้เวลาเนาะคะเพื่อนๆ กว่าจะแบบ แต่เราก็สบายใจในการกินเนาะ เราทำสะอาดเราก็ได้กินของสะอาด โอเค กบก็จะขยำขยำแบบนี้นะคะ แล้วก็ล้าง อันนี้แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆเลย กบก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ทำอีก ขยำอีกรอบหนึ่งนะคะ เอามาเจอกันค่ะ กบก็ขยำแบบนี้แล้วก็ล้างนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้กบก็ทำการล้างครบ3รอบแล้วนะคะเพื่อนๆ ขยำขยำขยำน้ำส้มสายชูแล้วก็ล้างนะคะเพื่อนๆ มันก็จะขาวสะอาดเลยนะ ก็เดี๋ยวกบดมกลิ่น ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะเพื่อนๆ ต้องล้างบ่อยๆ ล้างเยอะๆนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องเสียดายน้ำเนาะ ขยำขยำล้าง กบใช้เกลือ ขยำเกลือ3น้ำ แล้วก็น้ำส้มสายชู3น้ำนะคะเพื่อนๆ อันสุดท้าย แป้งมันนะคะ ใส่ลงไปเลย 3ช้อนนะคะเพื่อนๆ นี่ก็ขยำแป้งมัน ทีนี้กบก็จะแช่เขาไว้ 20 นาทีนะคะ ขยำเอาไว้ ผสมผสมแบบนี้ให้เข้ากัน ขยำขยำขยำ แล้วก็จะแช่เอาไว้ 20 นาทีนะคะเพื่อนๆ แล้ว 20 นาทีเรามาล้างกันค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ครบ 20 นาทีแล้วนะคะ เรามาล้างทำความสะอาดกันค่ะ ล้างทำความสะอาดแป้งมันนะคะเพื่อนๆ ล้างจนกว่าจะสะอาดเลยนะคะเพื่อนๆ กบไม่แน่ใจว่ากล้องของกบอาจจะมีการสั่นนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆเพราะกบตั้งขากล้องไว้ตรงที่ล้างจานพอดีนะ กบต้องขออภัยนะคะเพื่อนๆพอดีกบเพิ่งสังเกตเห็นเนาะล้างแป้งมันออกให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆออกให้น้ำใสเลยนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆล้างจนกว่าน้ำมันจะออกมาใสแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็ถือว่าเสร็จสิ้นการล้างไส้ของเรานะคะเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆไส้ของกบก็จะขาวสวยนะคะเพื่อนๆกบก็มาพามาล้างไส้หมูกับกระเพาะหมูนะคะเพื่อนๆก็เรียบร้อยแล้วนะคะโอเคค่ะเพื่อนๆกบจะไปทำอาหารแล้วนะคะขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่มาช่วยกบล้างไส้หมูแล้วก็กระเพาะหมูนะคะเราไปทำเมนูต่อไปกันค่ะรักเพื่อนๆทุกคนนะคะบ๊ายบาย